สวัสดีครับนี่คือการทดสอบระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศนะฮะ5 Channel ระบบจอสัมผัสนะครับผมสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยผมทำหน้าที่ในการ on หรือ off เครื่องปรับอากาศนะครับ โดยอาศัยนะการตั้งเวลาในโหมดauto นะครับ แล้วก็ในโหมดของส่วน manual นะครับ คือสามารถที่จะควบคุมการ on หรือ off เครื่องปรับอากาศได้โดยใช้ระบบ manual นั่นเองนะครับสำหรับการทดสอบในที่นี้ครับผมทางเราครับก็จะเปิดสวิตช์ on ก่อนนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์ on ปุ๊บนะฮะก็รอให้เครื่อง เกิดการบูตระบบ OS ขึ้นมานะครับสำหรับตัวนะฮะจอทัชสกรีนที่เราใช้งานในที่นี้ครับผมเป็นจอทัชสกรีนแบบ friendly Arm นะฮะโดยใช้ ชิปนะครับตัวที่เป็น ARM 9 นั่นเองนะครับที่จะทำหน้าที่ในการรันระบบนะครับสำหรับตัว OS ที่เราได้ลงในตัว Embedded ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น Win CE 6 หรือว่า Windows CE 6 Embedded นั่นเองนะครับผมซึ่งทำหน้าที่ในการเก็บค่า แล้วก็ทำหน้าที่ในการ GUI หรือว่า User Interface ของตัวผู้ใช้งานเองครับ เมื่อเราทำการบูตระบบขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นหน้าจอส่วนของตัว Control หรือว่า Main System หลักนั่นเองครับสำหรับตัว Main System หลักนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับการบอกเวลานะครับผมแล้วก็ปุ่ม Start สำหรับปุ่ม Start นะครับมีไว้สำหรับในการตั้งค่าของเวลาหรือในการ on หรือ off ในโหมด Manual นั่นเองครับผมส่วนการตั้งเวลาก็จะทำงานในโหมด Auto นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการแสดงเวลานะครับก็จะเป็นการแสดงเวลาแบบ Real Time จริงนะฮะที่สามารถที่จะตั้งเวลาสำหรับการควบคุมได้นั่นเองนะครับสำหรับเริ่มการทดสอบนะครับผมทางเรานะครับก็จะกดปุ่ม Start ก่อนนะครับ นี่เป็นแบบระบบสัมผัสนะครับแล้วก็สามารถใช้มือจิ้มเลยก็ได้นะครับเพราะว่าปุ่มมันใหญ่นะครับ สำหรับห้องที่ทำการควบคุมนะครับ ผมก็จะมีทั้งหมดนะฮะ5ห้องก็คือห้อง 503 504 505 506 แล้วก็ 508 นะครับเป็นห้องสุดท้ายนะฮะแล้วก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนครับก็คือส่วนของ auto นะครับก็คือการตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนของโหมด manual นะครับสำหรับในการ on หรือ off นะฮะเครื่องปรับอากาศโดยใช้มือนั่นเองนะครับสำหรับเราในที่นี้ครับผมเราก็จะทำการทดสอบในโหมด manual ก่อนนั่นเองครับอย่างเช่นห้อง 503 ครับเราก็จิ้มเข้าไปในที่ห้อง 503 นะครับนั้นตัวเมนูนะก็จะปรากฏขึ้นมาในปุ่มของ on หรือ off นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนของหัวโปรแกรมคือหัวของเมนูเนี่ย นะฮะก็จะระบุว่าห้องที่เราทำการ control อยู่เนี่ยเป็นห้องอะไรอย่างเช่นห้อง 503 ในระบบ manual นั่นเองนะครับสำหรับปุ่ม on นะครับเมื่อเราเปิด on ปุ๊บนะฮะไฟ LED ที่อยู่สถานะที่แสดงอยู่ห้อง 503 ก็จะติดขึ้นมานะครับ แต่ว่าแล้วก็จะมีหน้าสัมผัสหรือว่าตัวรีเลย์ตัวนี้ก็จะมีเสียงดังป๊อกขึ้นมานะครับสำหรับรีเลย์ตัวนี้นะครับผมก็ทำหน้าที่ในการเปิดปิด magnetic contactor อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อสำหรับในการตัดหรือต่อวงจรไฟฟ้าให้กับเข้ากับคอมเพรสเซอร์ของระบบแอร์นั่นเองนะครับ ในที่นี้หน้าสัมผัสของเราก็จะมีทั้งนะครับ NO Common แล้วก็ NC นะครับเพื่อสะดวกในการต่อนะคอมเพรสเซอร์แอร์นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ แต่ว่าในที่นี้ครับผมถ้าเกิดว่าเราต้องการ off นะครับเราก็ที่ปุ่ม off นะครับนะไฟก็จะดับไปนะครับแล้วรีเลย์ก็จะดังป๊อกขึ้นมานะครับ เพื่อ เป็นการตัดไฟจากระบบนั่นเองนะครับ ในนี้เราลองเปิด on ทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการตั้งค่า นะฮะห้องอื่นๆเราก็สามารถกดปุ่ม back ได้นั่นเอง แล้วก็เลือกที่ต้องการอย่างเช่นห้อง 508 นะครับ แล้วก็เข้าไปแล้วก็ On นะครับผมแต่ในที่นี้ครับผม 508 ไม่ได้ต่อรีเลย์ไว้นะฮะก็จะไม่มีเสียงรีเลย์นั่นเอง เพราะว่าเราต่อรีเลย์ที่ห้อง 503 เป็นห้องเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ back นะฮะ หรือว่าจะควบคุมเป็นห้องอื่นๆก็ได้นะครับผมนะฮะอย่างเช่น 504 อันนี้คือ 504 manual อ่ะ auto นะครับแล้ว เข้าผิดนะครับต้องเป็น 504 manual นะครับในที่เราจะทดสอบ manual ก่อนนะครับ แล้วก็ on ไปนะครับ ห้อง 504 ก็จะติดนะครับ แล้วก็ลอง off ดูนะครับ ก็จะปิดนะฮะ on ก็จะเปิด off ก็จะปิดนะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ back กลับไปนะครับ ผมก็ลอง 505 บ้างนะครับ ก็เป็น 505 โหมด manual นะครับ ก็ on นะครับ ก็จะ on ส่วน off ก็จะ off นะครับนะฮะแล้วก็ back แล้วก็ห้องสุดท้ายก็จะเป็น 506 manual นะครับ ก็ on นะครับ แล้วก็ off นั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมโหมดนะฮะ manual หรือว่าควบคุมด้วยมือเนี่ยก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ ในที่นี้เราจะลองปิดไฟปิดเครื่องปรับอากาศ ในห้อง 503 บ้างนะครับ แล้วก็ นะครับ off นะฮะรีเลย์ก็จะป๊อปขึ้นมานะครับ แล้วก็ back กลับไปนี่ 508 on อยู่นั่นเองครับ แล้วก็ 508 manual แล้วก็ off นะครับ ไฟตรงนี้ก็จะดับนะครับ จากเดิมที่ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปครับผมจะทำการทดสอบในโหมดของ auto บ้างนะครับ ในโหมดของ auto เนี่ยก็จะเป็นการตั้งเวลาในการเปิดปิดนะครับ ส่วนนี้การตั้งเวลาเนี่ยก็จะแบ่งทั้งเช้ากลางวันเย็นนะฮะ3เวลาหลังอาหารเลยนะครับ สมมุติเราต้องการตั้ง 503 auto นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปนะฮะใช้มือ touch เข้าไปนะครับ ในเมนูของเรานะครับจะแบ่งเป็น 3 เวลานะครับ ก็คือ morning ก็คือช่วงเช้า afternoon ช่วงเที่ยงนะครับ แล้ว evening ก็คือช่วงเย็นนั่นเองนะครับ สมมุติว่าเราจะตั้งช่วงไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ก็คือตอนเย็นแล้วก็เลือก evening นั่นเองนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้ตัว Embedded friendly Arm ได้บูตระบบขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็จะเป็นนะฮะในส่วนของวันและเวลาที่เราต้องการตั้งนะครับ วันก็จะแบ่งเป็นทั้ง 7 วันได้แก่ Monday Tuesday Wednesday นะครับ คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับสำหรับวันจันทร์ก็จะแทนเป็นวันที่1นะครับ หมายเลข1ครับ วันอังคารก็ 2 3 4 5 6 7 ไล่เรียงกันไปนะครับผมนี้ก็จะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะฮะก็คือฝั่งของเวลาเปิดแล้วก็ฝั่งของเวลาปิดนะครับ อย่างเช่นนะฮะวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ก็แทนด้วยหมายเลข5ครับเพราะว่าจันทร์แทนด้วย 1 ก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็เป็นวันหมายเลขที่ 5 นั่นเองนะครับ ส่วนตรงหัวเมนูครับก็จะบอกวันและเวลา ที่เป็น real time ที่ณปัจจุบันตอนนี้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นหมายเลข5นี่ก็คือวันศุกร์นั้นการทดสอบของเราตอนนี้ครับอยู่ที่ประมาณ6โมงหรือ 18นาฬิกา4นาที59วินาทีก็ประมาณ6โมง5นาทีนะครับตอนนี้ ในที่นี้ครับผมเราก็ลองตั้งดูบ้างแต่เนื่องจากว่าตัว touch เนี่ยอาจจะมี control ที่ค่อนข้างเล็กนะครับอาจจะหาเครื่องมือช่วยนะฮะอย่างเช่นแหนบนะครับในการจิ้มเพื่อให้มัน touch ได้ถูกต้องมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่นี้วันศุกร์นะครับผมก็คือหมายเลข 5 เราตั้งนี้มัน6โมงละ ผมก็จะลองตั้ง6โมง7นาทีดูบ้างนะครับ ก็คือ 18นาฬิกาผมก็กด step up ไปนะครับรอสักครู่นะครับ 18 นาฬิกาได้แล้วนะครับ นี้ ในช่วงของนาทีบ้างนี่คือเราตั้งเวลาเปิดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งเวลาปิดนะฮะอันนี้มันนะฮะประมาณ 5-6 นาทีแล้วเราถอยหลังมาครับ เยอะไปก็ตั้งอยู่ที่ประมาณ6โมง10นาทีเวลาเปิดนะครับ ในวันศุกร์ก็คือวันที่หมายเลข5แล้วก็เวลาปิดบ้างครับก็คือ6โมงนะฮะเพื่อไม่ให้นานเกินไปนะครับ ก็เลือกเป็นชั่วโมงเดียวกันนั่นก็คือ 18 นาฬิกานั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาปิดก็สมมุติ12 นาทีนะกันนะฮะก็คือเปิดอยู่ประมาณ 2 นาทีนั่นเองนะครับ10 12 นะครับ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็โอเค แล้วก็ back กลับไปนะครับ ก็ close ก็ได้นะครับ หรือตั้งช่องอื่นก็ได้นะครับ เมื่อกี้เราให้ on 10 นาทีนะฮะ ตอนนี้มัน 18 นาฬิกา7นาทีนะฮะ ต้องรอประมาณอีก 3 นาทีนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้
ต่อไปก่อนนะ
ครับ ตอนนี้นะครับจากที่เราตั้งเวลาในการ on นะฮะเครื่องปรับอากาศ Channel แรกนะครับ หรือว่าห้อง 503 ในที่ครับผมก็คืออยู่ที่ 18นาฬิกา9นาที50 วินาทีนะครับ นี้เครื่องจะเปิดเมื่อ 18นาฬิกา10 นาทีนั่นเองนะก็เหลือประมาณไม่ถึง 8 วินาทีนะรอสักครู่นะ ครับทีนี้ตัวเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็จะทำการ on ตัวเองนะครับ ก็จะเห็นได้จากนะไฟสถานะ LED ที่ติดขึ้นมานะครับ ตามเวลาที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ที่แรกก็คือ 18นาฬิกา10นาที00วินาทีนะครับ ในวันที่ 5 นะฮะเดือน วันศุกร์ครับหรือว่าวันในสัปดาห์หมายเลข5นะครับ วันที่ 20 นะฮะเดือนมีนาคมหรือเดือนที่3นะปี 2015 ก็คือทับ15 นั่นเองนะครับทีนี้นี่ก็เราก็จะรอให้เครื่องปรับอากาศครับทำการปิดนะในระบบ auto หรือว่าปิดตามเวลานั่นเองนะณเวลา 18นาฬิกา12นาทีนั่นเองครับนี่ก็รอนะครับผมตอนนี้เครื่องปรับอากาศได้ on แล้วนะครับ จิ้มจิ้มจิ้มเลย <laughs> จิ้มเยอะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ 18นาฬิกา11นาทีนะครับ50 วินาทีนะครับ ก็เหลือไม่ถึง 10 วินาทีนะครับเครื่องปรับอากาศก็จะปิดนะตอนนี้กำลัง on อยู่นั่นเองครับ จาก เดิมนะฮะที่เราตั้งเวลาไว้นะครับ นะครับทีนี้เครื่องปรับอากาศครับก็ได้ off ตัวเองแล้วนะครับณเวลานะครับ 18นาฬิกา12นาทีนะครับ นั้นจากเดิมครับที่เราตั้ง on ไว้ก็คือ 18นาฬิกา10นาทีปิดที่ 18นาฬิกา12นาทีนั่นเองครับสรุปว่าตอนนี้นะครับเครื่องปรับอากาศสามารถเปิดและปิดในโหมดนะครับ auto ตามเวลาที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ที่แรกนั่นเองนะครับผมครับ ทีนี้การเข้าเมนูนะครับก็จะแบ่งเป็น 503 ถึง 508 นะครับเราจะเลือกห้องไหนก็ได้นะครับอย่างเช่นเราเลือก 505 ก็ได้นะครับก็สมมุติเป็น evening นะครับเพราะว่าเป็น 6 โมงแล้วรอสักครู่ครับเครื่องบูต นะฮะ นั้นปุ่มก็จะมีโอเคกับ back นะครับ การ back ก็คือกลับสู่เมนูหลักเมื่อสักครู่นะครับที่เราผ่านมาหรือเดินหน้าก็คือเลือกโหมด evening นะครับ นี่การตั้งเวลาเช่นวันนี้วันที่ 5 นะครับ เราจะตั้งเวลาเพิ่มขึ้นไปอีกก็ได้นะครับอันนี้เราลองช่องนี้บ้างนะครับ ก็คือ 505 นะครับ ก็คือ 18 นาฬิกานะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้พวก stylus ในการช่วยนะครับ เพราะว่าจอสัมผัสเนี่ยมันไม่ได้ละเอียดเหมือนจอแท็บเล็ตโดยทั่วไปครับ
14
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
เอา14
15ใช่ป่ะ โอเค14 Friday วันที่5เฮ้ย
16พอโอเค
โอเค ห้อง505ใช่ป่ะ
อืมเอ๊ะ
จริงๆแล้วเราสามารถตั้งเวลาได้หลากหลายห้องพร้อมกันนะครับ แต่ที่นี้เราทดสอบทีละห้องครับเพื่อความมั่นใจครับ14เมื่อกี้เราต้องตั้งนะครับเครื่องปรับอากาศให้ on ที่ห้อง505ที่ 18:14 น.นะครับ
15
15 นาทีนะครับ ทีนี้มัน 18:13 น.ครับรอสักครู่นะครับ50345 ห้อง2 3 4 5 6 8เอาแบงค์ช่วย
ต่อแอร์ไฟเลี้ยงเท่าไหร่
นี่ไฟเลี้ยง12
2 โวลต์นะ
2 วิ โอเค ตอนนี้นะครับเครื่องปรับอากาศที่ห้อง505นะครับจากเดิมครับห้อง503 504 505 506แล้วก็508นะครับนี่คือ505ก็ได้ทำงานนะครับตามที่เราตั้งในโหมด นะฮะ auto นะครับผมณเวลา
ออโต้
18:15 น.นะครับทีนี้เราตั้งให้ปิดนะที่ 18:16 น.ก็คือเครื่องปรับอากาศเปิดนะหรือว่า on เป็นเวลา1นาทีนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้งานจริงเนี่ยอาจจะเปิดให้ on เป็นชั่วโมง ใน1วันก็ได้นะครับผมทีนี้เวลาตั้งปุ๊บก็จะเก็บค่าไว้ในตัวนะ Embedded WinCE ของเรานั่นเองนะครับตรงส่วนนี้
มีอะไรสงสัยไหม
ไม่ต้องใส่ปะก็คงแม่เนาะ <laughs> เอาผ่านมาเยอะ
ผ่านไปเยอะ
นี่ก็คือผมสุ่มในการทดสอบเนาะแต่ว่าจริงๆทุกห้องเหมือนกันหมด source code ตัวเดียวกันแต่แบ่งเป็นช่องไว้
อีก8นะ
Off เป๊ะเลยตรงเวลานะ ตอนนี้นะครับผมเครื่องปรับอากาศที่ห้อง 505 นะครับของเราได้ off ตามเวลาที่เราตั้งไว้ก็คือ 18:16 น.นั่นเองครับสรุปว่า นะเครื่องควบคุมปรับอากาศจอทัชสกรีนของเราครับได้ทำงาน ตามขอบเขตวัตถุประสงค์ได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็จบนะฮะการนำเสนอการทำงานเครื่องปรับอากาศจอควบคุมด้วยจอทัชสกรีนแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ